ปัญหา
ค่ะ
ต้องบอกว่ามีปัญหาทุกครั้งที่ฝนตกหนักต่อเนื่องเลย มีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขังนะคะ ไปดูกันค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ปภ.เขต 6 ค่ะ ได้นำเครื่องสูบน้ำระยะไกล มาติดตั้งบริเวณถนนบ้านกอกค่ะ เพื่อเตรียมระบายน้ำลงสู่ท่อระบายน้ำบนถนนมิตรภาพ ถ้ามีปริมาณน้ำจากฝนเพิ่มนะคะ ก็พร้อมดำเนินการทันทีค่ะ เจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 6 ค่ะ ได้นำเครื่องสูบน้ำระยะไกล มาติดตั้งบริเวณทางเข้ามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือในเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ เพื่อสูบน้ำออกจากท่อระบายน้ำเพื่อให้ไหลลงไปยังท่อระบายน้ำริมถนนมิตรภาพนะคะ ที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 500 เมตร หลังน้ำยังคงท่วมขังผิวถนนแล้วก็ซอยต่างๆของถนนบ้านกอกในช่วงที่ฝนตกหนักนะคะ โดยมีน้ำท่วมขังระยะทางยาวกว่า 700 เมตรค่ะ ผลจากการที่น้ำท่วมขังนะคะ ส่งผลให้ร้านค้าทั้งสองฝั่งถนนต้องปิดบริการชั่วคราว จนกว่าน้ำจะลดลง ร้านค้าก็จะกลับมาให้บริการตามปกติค่ะ
ค่ะด้านนายไกรสรกองฉลาดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็ได้สั่งการให้ทุกอำเภอเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันในระยะนี้ค่ะหลังจากร่องมรสุมเนี่ยได้พัดผ่านจังหวัดขอนแก่นโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอภูผาม่านนะคะที่อาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากดินชุ่มน้ำค่ะหากเกิดฝนตกติดต่อกันนะคะจะต้องมีการเฝ้าระวังน้ำป่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ ในบริเวณนี้ที่หน้ามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะหรือว่าทางม.ภาคหรือบ้านเกาะนะก็จะเป็นพื้นที่ที่รับน้ำประจำเลย ก็จะท่วมเร็วแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะลดลงแล้ว
ค่ะจริงๆเราทุกคนสามารถช่วยกันได้นะ
ค่ะ
เรื่องขยะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะใครอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องโจ๊กหรือเปล่าเป็นมุกตลกหรือเปล่าการทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่เป็นทางนี่แหละค่ะมันไปอุดตันท่อระบายน้ำพอมีฝนมาแบบนี้นะคะน้ำมันก็ระบายไม่ทันเพราะฉะนั้นเราช่วยกันได้ค่ะคนละไม้คนละมือช่วยกันเนี่ยแหละทิ้งขยะให้ถูกที่แล้วก็แยกขยะด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะมา